นี่ก็คือแบรนด์ไทยทุกคน นี่คือสินค้าไทยนะครับผม นี่ครับ สินค้าไทย Comfort สวัสดีครับผม ตอนนี้ผมอยู่ที่บิ๊กซีเวียงจันทน์นะครับผม นี่ครับ สมมติว่ามันเหมือนบิ๊กซีเหมือนในไทยเลยทุกคนนะ รูปทรงเดียวกันเลยนะครับผม นี่ทุกคน ครั้งแรกนะครับผมได้มา เดี๋ยวพาทุกคนไปชมภาพบรรยากาศด้านในนะครับ ว่าจะเป็นยังไง คนเยอะไหมนะครับผม แล้วก็ไปดูสินค้านะครับผม ไปดูสินค้าไทยเยอะแค่ไหนนะครับ นี่คน จุดนี้มีจุดชาร์จรถ EV นะครับผม เดี๋ยวเราจะไม่เดินอ้อมนะ เราจะเข้าไปดูสินค้าเลยทุกคน แล้วก็น่าจะซื้อสินค้าจากนี้แหละนะครับผม กลับในห้องครับ นี่คือบิ๊กซีเวียงจันทน์ ก็ไปดูกันว่าเป็นยังไงนะครับผม ห้างบิ๊กซีที่ใหญ่ที่สุดในลาว เวลาเปิด 9 โมง ปิด 22 นาฬิกา นี่ครับ บรรยากาศภายในก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม ค่อนข้างที่จะเงียบนะ คนก็ไม่ค่อยเยอะนะครับผม คนไม่เยอะมาก เดี๋ยวเราไปดูชั้นข้างบนก่อน ชั้นเมื่อกี้นี้ทุกคนนะ ชั้นข้างล่างเป็นขายพวกเสื้อผ้านะครับผม ไปทุกคนเราไปดูกัน คือแบบ เหมือนของไทยเลยทุกคน เหมือนอยู่ที่ไทยเลยครับผม นะครับผม เรามาดูสินค้ากันนะครับ นะครับ พัดลมเขาก็จะติดเป็นราคาเงินกีบเลยครับผม ครับ โซนนี้ขายพวกหมอน พวกผ้าห่มนะครับผม แล้วก็ของใช้ภายในบ้านนะครับ พวกผ้าขนหนูอะไรประมาณนี้ทุกคน พวกตู้เย็น เครื่องซักผ้าครับผม เตาลงเตารีดนะครับ นี่มาดูกันแหละทุกคน นี่ก็คือแบรนด์ไทยทุกคน นี่คือสินค้าไทยนะครับผม นี่ครับ สินค้าไทย Comfort ราคาทุกคนประมาณนั้นเลยนะครับผม เท่านั้นเลยนะครับผมไม่แล้วแต่ เรทเงินนะ เล นี่ก็ ของไทยนะครับผม นี่ครับ นี่คือของลาวเห็นของลาวแล้วของลาวก็มีนะ เป็น น้ำยา ล้างจาน อันนี้เป็นน้ำยาล้างจานนะครับผม ของไทย ส่วนมากของไทยจะเยอะนะครับผม นี่ครับ นี่ครับของไทยทั้งนั้นเลยทุกคนดู เป็นพวกนม นะครับผม มีทุกรส มีทุกแบรนด์นะครับผมแลคตาซอยนี่สินค้าไทยทั้งนั้นเลยทุกคนดู ว้าว เครื่องดื่มทุกคน จัดสวยมากทุกคนดู นี่ครับ โอ้เขาจัดสวยมากเลยทุกคนดู เป็นระเบียบมาก ก็ดูคร่าวๆนะครับผมส่วนใหญ่ก็ ไม่ต่างจาก บิ๊กซี ฝั่งไทยนะครับผมบิ๊กซีฝั่งลาวก็ คล้ายกันมาก เป็นพวกขนมทุกคนมาดูขนมบ้างนะครับผม นี่ครับพวกถั่วต่างๆนะครับผม ของไทยหมด นี่ครับขนม มาดูน้ำตาล
เอา4,500 4,500ขึ้นมาดิ ขึ้นมาเอา
นะครับนี่คือ ก็ของไทยนะครับผมส่วนมากของไทยน่าจะเยอะที่สุดนะครับผม สินค้าไทยเยอะที่สุดแหละ อันนี้เราก็แบบ คุ้นกันดีนะครับผมขนมพวกนี้เราเห็นกันดีนะครับในเซเว่นในบิ๊กซีนะครับผมเห็นกันแบบ เหมือนอย่างนี้เลยทุกคน เหมือนยกมาจากที่นู่นเลยทุกคนนะครับผมยกห้างมาจากที่นู่นเลยนะครับ นี่คือข้าว ข้าวเปล่าเนี่ย นี่ครับข้าวสาร ข้าวสารอะไรทำไมมิดแบบเนี้ย <laughs> นี่ศูนย์เพิ่งเคยเห็นนะเนี่ย ข้าวสารของเราครับผม นี่ครับ ข้าวสารนี่ไปเห็นเพิ่งเห็นของเรานะครับเป็นข้าวสารแบบเนี้ย นี่ครับ นี่คือของไทยแล้วนะครับผม ข้าวสารไทยนะครับ นี่ก็จะเป็นพวกซอสต่างๆ นะครับผม น้ำจิ้ม น้ำปลา ปลาร้าทุกคน ที่จริง เดี๋ยวก่อนนะ ว่าบ้านผมมีน้ำปลาร้าไหม ที่จริงบ้านผมน้ำปลาร้านี่ก็อร่อยนะ ไม่รู้ว่าเขาทำกันหรือเปล่านะ แบบทำเป็นแพ็กเกจมาขายอ่ะ อันนี้เป็นพวกมาม่าแล้วทุกคน อันนี้ว่าอันนี้เป็นมาม่าของประเทศอะไร แต่เป็นน่าจะเป็นของต่างประเทศนะ แต่มีภาษาลาวครับผม โอเคเดี๋ยวทุกคน มาเรามาดูพวกมาม่ากันทุกคน มาม่านี่นะครับผมของไทย อันนี้ก็จะเป็นพวกมาม่าเกาหลี ปลากระป๋องทุกคน หมายแล้วปลากระป๋องยอดฮิตของไทยที่คนเราชอบกินกันอ่ะ สามแม่ครัว สามแม่ครัวอยู่ไหน เอ๊ะทำไมไม่เห็น มองไม่เห็นทุกคน มีอยู่หรือเปล่าเนี่ย ไม่เห็น อ๋อ นี่ไงทุกคน มันจะเป็นแพ็กเกจแบบนี้นะครับผม แบบนี้ก็อร่อยนะ นี่คือสามแม่ครัว สูตรไม่ค่อยเห็นอยู่ในไทยนะ หรือว่าในไทยเขาไม่ใช้แพ็กเกจแบบนี้หรือเปล่า ไม่ได้เป็นกระป๋องแบบนี้ทุกคน ของไทยอยู่ในไทยสามแม่ครัวมันจะเป็นแบบนี้สูตรเห็นแบบนี้ซะมากกว่านะครับผม ถ้าเป็นสามแม่ครัวที่ไทยนะ ดูว่าสูตรมองไม่เห็นหรือเปล่านะ เพราะว่ามันลายตามันแบบ นี่คือกาแฟที่มีชื่อเสียงที่สุดในประเทศลาวนะครับผม ลาวคอฟฟี่นะครับ ผลิตที่ไหนเอ่ย ผลิตที่ลาวทุกคน ผลิตที่ลาวนะครับผม ครับ สินค้าลาวก็มีนะครับผมน่าจะยังไม่เยอะนะครับผม ส่วนมากจะเป็นสินค้าไทย นะครับผม ราคาก็ สูงกว่าที่ไทยนะครับผมนะสูงกว่าอยู่แล้วแหละนะครับผมเพราะว่านำเข้าจากไทย โอเคทุกคนก็เป็นว่าสำหรับคลิปนี้สุนก็จะได้ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ